นอนหลับสบายใจเลยนะเนี่ย
โลติ้วติ้วติ้ว
ปิ้ว นอนหลับสบายใจแล้วมันออกจากเตียงยังไงอะ อาจารย์อาจารย์ เดี๋ยวนะ โอ้ยกดผิด อาจารย์ คุณกำลังรับชมรายการศิลปะกัน
เดี๋ยวผมดูวิธีห้าเลยครับอัปเกรดอาวุธก่อน
นะครับผมวันนี้เราก็จะมานอนใต้น้ำกันนะครับ
บ้านคุณสิครับ
โอ้ยแล้วมันลุกขึ้นตื่นยังตื่นยังไงอะ อาจจะ ลุกขึ้นดิครับ นี่แหละครับเกมมันชอบไม่ตอบสนองอยู่แบบนี้แหละครับ